สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะสมเพราะศรัทธาพุทธคุณช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ผมตั้งชื่อคลิปไว้ว่าพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน มีแค่วรรณะเหลืองอมเขียวอย่างเดียวจริงหรือไม่ พร้อมกับ เครื่องหมายคำถามนะครับ ส่วนตัวผมขออนุญาตใช้คำว่าส่วนตัวนะครับซึ่งคำว่าส่วนตัวก็อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพระแท้พระถึงยุค ไม่ได้จำกัดอยู่แค่วรรณะเหลืองอมเขียวอย่างเดียวเท่านั้นยังมีวรรณะอื่นๆนะครับที่เป็นพระถึงยุคที่ผมมองแบบนี้นะครับไม่ได้อุปโลกนะฮะหรือว่าคิดเข้าข้างตัวเองโดยไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับผมก็พอที่จะมีเหตุและผล มารองรับอยู่บ้างเหมือนกันทุกท่านแต่ว่าเหตุผลของผมนั้น จะมีความน่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับท่านที่เข้ามารับชมใช้วิจารณญาณนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมมากทุกท่านก่อนที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินเขาบอกว่าเป็นพระเนื้อโลหะผสม นั่นก็หมายความว่ามีโลหะหลายๆชนิดผสมกันอยู่ ใช่ไหมครับ ทีนี้เราคิดแบบภาพรวมทุกท่าน เตาหลอมเตาหนึ่งหรือว่าจอกจอกหนึ่งจอกที่ ตักน้ำโลหะน้ำทองขึ้นมานะครับ แล้วเทเข้าใส่ในเบ้าหุ่น คือเราไม่รู้นะครับว่าเตาหลอมเตานั้นจอกจอกนั้นมีโลหะชนิดไหนผสมอยู่บ้าง และโลหะที่ผสมกันอยู่เราก็ไม่รู้นะครับว่า มีโลหะชนิดไหนมากน้อยกว่ากัน เพราะฉะนั้นวรรณะพระหรือว่าสีสันขององค์พระแต่ละองค์ในทุกท่านก็ย่อมแปรผันนะครับไปตามโลหะของเตาหลอมเตานั้นจอกจอกนั้นทุกท่านซึ่งอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าเราไม่รู้ว่าเตาหลอมเตานั้นจอกจอกนั้นมีโลหะชนิดใดบ้างและมีอะไรมากน้อยกว่ากันนะครับก็แปรผันไปตามชนิดของโลหะไปตามปริมาตรของโลหะ ตรงนี้คือเราวิเคราะห์แบบภาพรวมทุกท่านแต่ถ้าจะลงลึกในรายละเอียดจริงๆเราต้องย้อนเวลาไปนะครับย้อนเวลาในช่วงที่หลวงพ่อเงินท่านได้ สร้างพระเครื่องวัตถุมงคลพระหล่อโบราณของท่านขึ้นมา ในเรื่องของ ยุคของโลหะแล้วก็การได้มาซึ่งโลหะซึ่งถ้าเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับเราจะได้ รายละเอียดเชิงลึกมากขึ้นเรามาเริ่มจากการได้มาซึ่งโลหะก่อนทุกท่านในยุคยุคนั้นนะครับว่าการได้มาซึ่งโลหะนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ยึดตามคำบอกเล่าของคนพื้นที่ที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับอันนี้เป็นคำบอกเล่าซึ่งคำบอกเล่าเนี่ยอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ที่ผมได้ยินได้ฟังมาเขาบอกว่าการได้มาซึ่งโลหะในการหล่อพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั้นจะได้มาอยู่สามทาง ทางแรกนะครับก็คือทางวัดจัดเตรียมไว้ อย่างเช่นระฆังเก่านะครับที่ชำรุดแล้ว เครื่องใช้ที่อยู่ภายในวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาบาทกระถางธูปนะฮะแจกันหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นเครื่องโลหะที่ทางวัดเขาใช้กัน อันนี้คือทางที่หนึ่ง ส่วนทางที่สองนะครับก็คือโลหะที่ได้มาจากชาวบ้าน นะครับ มาในรูปแบบของเครื่องใช้ภาชนะที่เป็นโลหะ ซึ่งตรงเนี้ยยังไงก็ต้องได้มาจากชาวบ้านทุกท่าน เพราะว่าการหล่อพระตั้งแต่โบราณโบราณมาจนถึงปัจจุบันนี้ เขาก็จะมีธรรมเนียมประเพณีในเรื่องของ พิธีหล่อนำฤกษ์นะครับ หรือว่าพิธีเททองนั่นเอง ก็จะเปิดโอกาสให้กับชาวบ้านนะครับนำ เอ่อเครื่องโลหะนะฮะมาทำการหล่อพระเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตตามความเชื่อความศรัทธาของคนในยุคยุคนั้นนะครับ ก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยในการหล่อพระนะครับ ก็มีพิธีการหล่อนำฤกษ์นะครับ หรือว่าพิธีเททอง ส่วนการได้มาทางที่สามนะครับ ก็คือ โลหะทนสิทธิ์ อย่างเช่น โลหะที่รีดเป็นแผ่นนะครับนำมาลงอักขระเลขยันต์ นะหรือว่าโลหะที่มีคุณวิเศษในตัว อย่างเช่นแร่เหล็กน้ำพีนะครับ แร่เหล็กไหลไพดำนะหรือว่าเงินยวงเงินพดด้วงนะครับ ตะกั่วถ้ำชาอะไรต่างๆนะครับ ที่คนโบราณโบราณเขาเชื่อกันว่าเป็นโลหะทนสิทธิ์ที่มีคุณวิเศษในตัวนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์นะครับ โลหะหลักหรือว่าโลหะส่วนใหญ่ที่นำมาหล่อพระหลวงพ่อเงิน ก็คือโลหะที่ได้มาจากชาวบ้าน โลหะที่ได้มาจากชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องโลหะที่มาในรูปแบบของเครื่องใช้ภาชนะ อาจจะเป็นขัน เป็นเชี่ยนหมาก เป็นชานหมาก เป็นตะบันหมากนะครับ เป็น แจกันนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับที่เป็น โลหะที่มาในรูปแบบของเครื่องใช้ภาชนะ หรือบางทีอาจจะมีเครื่องประดับนะครับที่เป็นโลหะที่มีมูลค่า อย่างเช่น เข็มขัดเงิน เข็มขัดนาค ขันเงิน ขันนาคนะครับ หรือว่าเครื่องประดับที่เป็นทองคำ ก็มีด้วยเหมือนกันทุกท่าน ก็ทำให้โลหะที่นำมาหล่อพระหลวงพ่อเงิน มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นไปอีกทุกท่าน แต่ทีเนี้ยเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของโลหะหลักนะครับ หรือว่าโลหะส่วนใหญ่ที่มาในรูปแบบของเครื่องใช้ภาชนะที่ชาวบ้านเขาใช้กันอยู่ในยุคยุคนั้น เขาเรียกกันว่าเครื่องลงหิน นะครับ ซึ่งเครื่องลงหินนะครับ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าเขาใช้โลหะชนิดใด ทำขึ้นมา ซึ่งตามข้อมูลที่ผมหามานะครับ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้ ตามข้อมูลที่ผมหามา เครื่องลงหินยุคแรกนะครับ เป็นคนจีนนำเข้ามา เขาเรียกกันว่าทองมาล่อหรือว่าทองประแจจีน นำมาสร้างเป็นเครื่องใช้ภาชนะเป็นเครื่องลงหินในยุคแรกหรือว่ายุคต้น ต่อมาช่างคนไทย ซึ่งหัวดีมาก ทำการเล่นแร่แปรธาตุ นำทองแดงกับดีบุกมาผสมกันแล้วก็นำมาสร้างเป็นเครื่องใช้ภาชนะในรูปแบบของเครื่องลงหินในยุคต่อมา อันนี้คือข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับซึ่งถ้าเราอิงข้อมูลตามนี้นะครับ การสร้างพระหลวงพ่อเงินในยุคต้นวรรณะพระหลวงพ่อเงินก็ยังไม่ใช่วรรณะเหลืองอมเขียวนะครับทุกท่าน วรรณะพระก็ต้องแปรผันไปตามยุคของโลหะในยุคยุคนี้ซึ่งมีโลหะหลักเป็นโลหะทองแดงโลหะรองเป็นดีบุกแล้วก็มีโลหะเสริมนะฮะอาจจะเป็นโลหะที่มีมูลค่าอย่างเช่น เงินทองนาคซึ่งก็เท่ากับว่าพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินในยุคต้นนะครับที่มีโลหะหลักเป็นทองแดงโลหะรองเป็นดีบุกแล้วก็มีโลหะเสริมต่างๆเนี่ยนะครับ วรรณะพระก็จะต้องอิงไปกับโลหะหลักโลหะรองแล้วก็โลหะเสริม วรรณะพระหลวงพ่อเงินยุคต้นก็จะออกไปในโทนสีแดง จะแดงเข้มแดงจางหรือว่าแดงอมส้มนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเตาหลอมเตานั้นหรือว่าจอกจอกนั้นมีโลหะหลักโลหะรองโลหะเสริมอย่างไหนมากน้อยกว่ากัน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น โลหะทองแดง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นโลหะหลักผสมกับโลหะรองนะครับดีบุก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วรรณะพระหลวงพ่อเงินก็จะออกแดงเข้มเพราะว่ามีโลหะทองแดงในปริมาณที่สูงกว่า หรือถ้าโลหะทองแดงโลหะหลัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โลหะรองที่เป็นดีบุก สามสิบเปอร์เซ็นต์ วรรณะพระก็จะออกแดงอมส้มหรือบางทีมีโลหะที่มีมูลค่าผสมเสริมเข้าไปอีกทุกท่านอาจจะเป็นเงินทองหรือว่านาคนะครับหรือว่าโลหะทนสิทธิ์ชนิดต่างๆผสมเสริมเข้าไปอีกนะทุกท่าน วรรณะพระเนี่ยก็แปรผันไปได้อีกนะครับอาจจะกลายเป็น เนื้อสำริดไปเลยก็ได้นะครับวรรณะพระก็แปรผันไป นะอาจจะแดงเข้มนะครับแดงจางแดงอมส้มนะฮะหรืออาจจะเป็นสำริดแดงสำริดกลับดำนะครับหรือว่าสำริดเงินทองสำริด ก็แปรผันไปได้หมดทุกท่านเพราะฉะนั้นวรรณะพระหลวงพ่อเงินนะครับถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้มีมากมายหลายวรรณะ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่วรรณะเหลืองอมเขียวอย่างเดียวนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับโลหะที่นำมาผสมกันต่างๆเหล่านี้ยังเป็นโลหะที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือโลหะที่ยังไม่ได้ผ่านการสกัด ยังมีโลหะแฝงนะครับหรือว่าโลหะปนเปื้อนชนิดอื่นๆผสมเข้าไปด้วยนะครับอย่างเช่นฟอสฟอรัสนะครับแมงกานีสแมกนีเซียมนะครับพลวงทังสเตนอะไรพวกนี้ที่เป็นโลหะเสริมโลหะแฝงเนี่ยปนเปื้อนอยู่ด้วยนะทุกท่านวรรณะพระก็แปรผันไปได้อีกเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจำกัดว่าวรรณะพระหลวงพ่อเงินถ้าเป็นพระแท้ถึงยุคจะต้องเป็นวรรณะใดวรรณะหนึ่งเท่านั้นตรงนี้ผมมองว่า ยังไม่สามารถนำมาเป็นข้อยุติหรือว่าข้อชี้ขาดในการพิจารณาว่าพระองค์นั้นเก๊หรือว่าแท้ได้อ่ะและทีนี้ถามว่าวรรณะพระที่เป็นเหลืองอมเขียวมีไหม ส่วนตัวผมก็มองว่ามีนะครับแล้วก็มีเยอะด้วย แต่ผมคิดว่าพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินที่เป็นวรรณะเหลืองอมเขียวน่าจะเป็นพระยุคปลายหลวงพ่อเงินนะครับอาจจะเป็นงานช่างชาวบ้านสร้างยุคปลายนะครับเป็นงานช่างชาวบ้านสร้างพิมพ์คิตาหรือว่าพิมพ์นิยมหรือว่าเป็นงานช่างหลวงสร้างนะครับบ้านช่างหล่อทีมงาน ช่างย่าวันเป็นต้น นะครับส่วนตัวผมมองว่าวรรณะเหลืองอมเขียวน่าจะเป็นพระยุคปลายหลวงพ่อเงินเพราะว่ายุคปลายหลวงพ่อเงิน โลหะสังกะสีนะครับหรือว่าธาตุสังกะสีเริ่มเข้ามามีบทบาทนะครับใน ยุคของโลหะในยุคยุคนั้น ถ้าเป็นยุคต้นนะครับอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นโลหะหลักจะเป็นทองแดงโลหะรองจะเป็นดีบุกแต่ถ้าเป็นยุคปลายหลวงพ่อเงินนะครับโลหะหลักจะเป็นโลหะทองแดงโลหะรองจะเป็นสังกะสี ซึ่งถ้าเราอ้างอิงนะครับตามธาตุโลหะวิทยา ทองแดงกับสังกะสีผสมกันจะกลายเป็นเนื้อทองเหลือง นะครับทองแดงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สังกะสีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผสมกันจะกลายเป็นเนื้อทองเหลืองและ ยังเป็นทองเหลืองที่ยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่ได้ผ่านการสกัดนะฮะยังมีโลหะแฝงโลหะปนเปื้อนผสมอยู่ เมื่อพระผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานนะครับ มวลน้ำของโลหะสูญเสียโมเลกุลโลหะเกิดความบอบช้ำวรรณะพระในยุคยุคนี้ก็จะกลายเป็นวรรณะพระเหลืองอมเขียว นะครับส่วนตัวผมคิดแบบนี้นะทุกท่านถูกผิดอย่างไรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมมาก ก็พอที่จะสรุปได้ว่า ถ้าเราวิเคราะห์ตามนี้นะครับ วรรณะพระหลวงพ่อเงิน ไม่ได้จำกัดอยู่แค่วรรณะเหลืองอมเขียวอย่างเดียวถ้าเราเทียบเคียงในยุคของโลหะ ถ้าเป็นยุคต้นนะครับในยุคของเครื่องลงหินที่มีโลหะหลักเป็นทองแดงโลหะรองเป็นดีบุก วรรณะพระก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งแต่ถ้าเป็นยุคปลายนะครับ โลหะหลักนะครับเป็นโลหะทองแดงโลหะรองเป็นสังกะสีวรรณะพระส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหลืองอมเขียว นะฮะแต่ทีเนี้ย ขออนุญาตมีความคิดแบบสุดโต่งนิดนึงทุกท่าน ผมก็มองว่า วรรณะพระหลวงพ่อเงินหรือว่าเนื้อพระหลวงพ่อเงินกระแสโลหะหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ ยุคของเครื่องลงหินนะฮะหรือว่ายุคทองเหลืองอย่างเดียว ผมยังมองว่า มีในยุคของโลหะที่มีมูลค่าเป็นโลหะส่วนใหญ่ด้วย นะก็คือเนื้อแก่ทอง ที่เป็นวรรณะสีทอง ก็มีนะครับเนื้อแก่เงินที่เป็นวรรณะสีเงินพรายเงินประหลอดเงินหรือว่าเนื้อคลุมเงิน ก็มีเหมือนกันทุกท่านเพราะผมมองว่ายิ่งหลวงปู่เงินมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ผู้คนก็มีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ชาวบ้านรากหญ้าอย่างเดียว มีพ่อค้าวานิชนะครับที่มีฐานะร่ำรวยนะครับมีชนชั้นเจ้านายมีคนชั้นสูงนะครับหรือแม้แต่เชื้อพระวงศ์นะฮะอย่างเช่น กรมหลวงชุมพรเนี่ย มาเริ่มใส่ศรัทธาท่านก็มีเยอะแยะมากมายทุกท่าน เพราะฉะนั้นในการสร้างพระของท่านนะครับในยุคที่ท่านมีชื่อเสียงมากๆจะมีโลหะที่มีมูลค่าผสมอยู่เยอะนะฮะอย่างเช่นทองคำเช่นเงินก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะครับตรงนี้ผมก็มองว่ามีเหมือนกันทุกท่านเดี๋ยวเรื่องหลวงพ่อเงินเนื้อแก่เงินเนื้อแก่ทองนะครับมีโอกาสผมจะ นำมาพูดคุยทำคลิปกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพพระในตำรากันบ้างทุกท่านเป็นตำราพระเครื่องเมืองพิจิตรนะครับตำราเล่มใหญ่เล่มหนาเลยทุกท่านซึ่งผมมองว่าตำราเล่มนี้นะครับ ทรงคุณค่านะครับแล้วก็เป็นตำราที่ตรงกับแนวทางการศึกษาพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินของผมนะฮะจัดทำโดยสมาคมผู้นิยมสะสมพระเครื่องเมืองพิจิตรนะครับภาพพระส่วนใหญ่นะครับที่นำมาลงไว้ก็เป็นพระที่ชาวบ้านคนพื้นที่เขาเก็บไว้ที่ได้รับมรดกตกทอดนะครับจากบรรพบุรุษเก็บไว้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมภาพพระหลวงพ่อเงินในตำราและให้ดูในเรื่องของวรรณะพระ คือเราไม่ต้องดูอย่างอื่นนะครับดูแค่วรรณะพระดูแค่สีสันขององค์พระอย่างเดียวนะครับว่าภาพพระในตำราเล่มนี้ วรรณะพระมีแค่เหลืองอมเขียวอย่างเดียวหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมให้ชม หลายๆภาพนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามีแค่วรรณะเหลืองอมเขียวอย่างเดียวหรือเปล่านะครับเราดูหน้านี้ทุกท่านพิมพ์ขีตานะครับ องค์บนวรรณะพระจะเป็นวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับส่วน องค์กลางนะครับองค์กลางเนี่ย จะออก เนื้อขันลงหินนะครับออกไปในโทนสีแดงทุกท่านอันนี้ต่างวรรณะกันแล้วนะครับ ส่วนองค์ล่างสุดนะครับก็เป็นวรรณะเหลืองอมเขียว ดูพิมพ์นิยมกันบ้างนะครับองค์นี้วรรณะเหลืองอมเขียว แต่อีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ออกโทนสีแดง จะออกเนื้อขันลงหินนะครับคือวรรณะพระก็ แปรเปลี่ยนไปตามโลหะที่ผสมนะครับรวมไปถึงยุคของโลหะในยุคนั้นๆด้วย ทีนี้มาดูหน้านี้ต่อนะครับเป็นพิมพ์ขีตา องค์บนสุดจะเป็นวรรณะเหลืองอมเขียว องค์กลางก็เป็นวรรณะเหลืองอมเขียว ส่วนองค์ล่างสุดนะครับจะออกสำริดกับดำ นะอันนี้ต่างวรรณะกันแล้ว ทุกท่านไม่ได้จำกัดอยู่แค่วรรณะเหลืองอมเขียวอย่างเดียวนะครับ หน้านี้นะครับ องค์กลางวรรณะเหลืองอมเขียว ส่วนองค์ล่างสุดนะครับ จะออกขันลงหิน อันนี้ก็ต่างวรรณะกันแล้ว ทุกท่าน คือพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ ไม่ได้สร้างครั้งเดียวแล้วเลิกสร้างเลย สร้างสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้แต่ละยุคก็จะมียุคของโลหะแตกต่างกันไป อ่ะหน้านี้เป็นเหรียญจอบใหญ่ไข่ปลานะครับ องค์นี้ เนื้อออกสำริดแดงนะครับ ส่วนองค์นี้วรรณะออกเหลืองอมเขียว นะครับ ก็แตกต่างวรรณะกันไปทุกท่านไม่ได้จำกัดอยู่แค่วรรณะเหลืองอมเขียวอย่างเดียวนะครับ ส่วนสาเหตุนะครับที่วรรณะพระแตกต่างกันก็อย่างที่ผมกล่าวไว้ในคลิปนี้นะครับ ดูหน้านี้บ้างทุกท่าน องค์ล่างสุดนะครับ เนื้อออกขันลงหินนะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่ไข่ปลานะครับ องค์กลางก็เนื้อออกขันลงหินเหมือนกันทุกท่าน องค์บนก็ออกเนื้อขันลงหินเหมือนกัน แต่ว่าสีสันของวรรณะความเข้มความจางนะครับ แตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของโลหะแต่ละชนิดว่ามีอย่างไหนมากน้อยกว่ากันนะครับ อันนี้เราก็ไม่สามารถไปรู้ได้หรือไปควบคุมได้นะครับ พระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเนื้อโลหะผสม นั่นก็หมายความว่ามีโลหะหลายๆชนิดผสมกันอยู่นะเพราะฉะนั้นวรรณะพระหรือว่าสีสันขององค์พระก็จะแปรเปลี่ยนไปตามส่วนผสมของโลหะนะครับ ว่ามีชนิดใดบ้าง และมีชนิดไหนมากน้อยกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญจอบเล็กนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อแก่ทองทุกท่าน วรรณะก็จะออกสีทองเลยนะครับ ส่วนองค์ล่างเป็นเนื้อพรายเงินนะครับ ผิวพรายเงิน องค์นี้ เป็นเนื้อขันลงหินแก่ไปทางสำริดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสม คือวรรณะพระเนี่ยแตกต่างกันมีความหลากหลายนะฮะทุกท่าน ส่วนใหญ่ภาพพระหลวงพ่อเงินในตำราเล่มนี้ก็จะได้มาจากคนพื้นที่นี่แหละทุกท่าน คนพื้นที่ได้รับมรดกตกทอดมานะครับ แล้วก็นำมาถ่ายรูปไว้นะครับ รวบรวมเป็นหนังสือนะฮะ ดูหน้านี้บ้างทุกท่านเป็น เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ องค์บนสุดออกวรรณะ ขันลงหินนะครับ จะยังไม่ใช่เหลืองอมเขียวนะครับ องค์กลางนะครับก็เป็นเนื้อขันลงหินเหมือนกันนะครับ แต่จางลงหน่อยทุกท่านไม่เข้ม องค์ล่างสุดนะครับ เนื้อออกเหลืองอมเขียวนะอันนี้วรรณะก็แตกต่างกัน องค์นี้ออกสำริดเลยนะครับสำริดดำเลย องค์กลางเป็นเนื้อขันลงหินนะครับ ดูหน้านี้บ้างทุกท่าน ดูวรรณะพระดูสีสันนะครับมีความแตกต่างกัน องค์นี้ก็ออกเนื้อขันลงหิน ส่วนองค์กลางก็วรรณะเหลืองอมเขียวนะครับเหลืองอมเขียวก็คือเนื้อทองเหลืองนี่แหละทุกท่าน องค์บนสุดก็เนื้อขันลงหินแก่ไปทางสำริดนะครับ วรรณะพระเนี่ยหลากหลายทุกท่าน อย่างที่ผมอธิบายไว้ในคลิปข้างต้นนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้วรรณะพระหลากหลายเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขน นะครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับทุกท่าน องค์นี้เป็นเนื้อเงินเลยนะครับหรือว่าเนื้อแก่เงิน อันนี้วรรณะแตกต่างกันแล้วทุกท่าน หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนก็เป็นพระที่ทันตัวหลวงพ่อเงินนะครับตามประวัติก็เป็นพระที่หลวงพ่อเงินท่านได้ปลุกเสกท่านได้สร้างให้กับวัดห้วยเขนนะครับ ตอนนั้น นำออกบูชาองค์ละหนึ่งบาทนะทุกท่าน เพื่อนำรายได้มาพัฒนาวัดห้วยเขนนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะฮะทุกท่านเดี๋ยวเขาจะเขียนบอกเลยนะครับด้านล่าง หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนพิมพ์ใหญ่เนื้อสำริดนะครับ วรรณะพระเนี่ยหลากหลายทุกท่านไม่ใช่เหลืองอมเขียวอย่างเดียวนะครับ องค์นี้ก็เนื้อสำริดเหมือนกัน องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองวรรณะก็จะออกเหลืองอมเขียว นะครับยิ่งเป็นพระหลวงพ่อเงินที่สร้างยุคปลายของท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานช่างชาวบ้านสร้างยุคปลายงานช่างหลวงสร้างนะฮะหรือว่าหลวงพ่อเงินต่างวัดนะอย่างเช่นวัดห้วยเขนนะฮะวัดท้ายน้ำวัดขวางวัดทุ่งน้อยนะครับวรรณะพระยิ่งมีความหลากหลายนะฮะอย่างห้วยเขนองค์เนี้ยเป็นเนื้อเงินเลยทุกท่าน อย่างที่ผมกล่าวไว้ในคลิปนะครับยิ่งหลวงพ่อเงินมีชื่อเสียงมากขึ้นเท่าไหร่ แรงศรัทธานะครับของผู้คนก็มากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นในการหล่อพระแต่ละครั้งนะครับ การนำโลหะนะฮะหรือเครื่องประดับที่มีมูลค่าอย่างเช่นเงินเช่นทองคำเช่นนาคมาร่วมพิธีเททองนะครับในการหล่อนำฤกษ์ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดทุกท่าน วรรณพระก็มีความหลากหลายตามไปด้วยองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะ เป็นเนื้อทองเหลืองที่ยังไม่บริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้ผ่านการสกัดนะครับ องค์นี้ก็เนื้อทองเหลืองนะฮะวรรณะก็จะออกเหลืองอมเขียวนะครับ ก็สรุปนะฮะทุกท่านว่าพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินในเรื่องของวรรณะพระไม่ได้จำกัดอยู่แค่วรรณะเหลืองอมเขียวอย่างเดียว วรรณะอื่นๆก็มีเหมือนกันแต่ตรงเนี้ย เป็นแนวทางการศึกษาส่วนตัวของผมที่นำมาร่วมพูดคุยกัน ซึ่งท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าสิ่งที่ผมนำมาพูดคุยกันนี้พอที่จะมีเหตุผลพอที่จะมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่างองค์นี้เป็นเนื้อแก่เงินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมีพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินเนื้อแก่เงินให้ดูนะครับ ผมมีอยู่องค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อแก่เงินนะฮะแต่ว่า เป็นพิมพ์นิยมออกวัดบางคลานนะครับไม่ใช่ห้วยเขนนะฮะ ห้วยเขนก็มีทุกท่าน เดี๋ยวผมนำมาเทียบ ภาพพระในตำรานะครับ องค์นี้เป็นห้วยเขนนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์กลางนะฮะทุกท่าน เป็นเนื้อแก่เงินเหมือนกันแต่ว่าพระองค์นี้ผ่านการล้างมานะครับ เนื้อเงินก็เลยดูใสๆหน่อย ก่อนจบคลิปทุกท่านผมมี เรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะฮะทุกท่านเป็นประสบการณ์โดยตรงของผม คือช่วงนั้นเนี่ยผมเป็นวัยรุ่นแล้วก็เริ่มมีความสนใจที่อยากจะศึกษาพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ ผมก็เลย ขอพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินจากปู่ผมมาองค์หนึ่ง ซึ่งปู่ผมก็ไม่ได้ห่วงนะครับก็ให้ผมมาองค์หนึ่ง ทีนี้ผมก็ถามปู่ผมตรงๆนะครับว่า ปู่ ถามตรงๆพระหลวงพ่อเงินองค์นี้ ทันยุคหลวงพ่อเงินหรือเปล่า ปู่ก็บอกว่าไม่รู้ปู่เกิดไม่ทัน แต่รู้ว่าพระหลวงพ่อเงินองค์นี้อยู่กับปู่มาห้าสิบกว่าปีตั้งแต่ปู่เป็นวัยรุ่นนะครับซึ่งปู่ผมก็ตอบตรงๆนะฮะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาโกหกผม ทีนี้ผม รู้ว่าปู่ก็ไม่รู้นะครับว่าถึงยุคหรือเปล่า ผมก็เลยนำพระหลวงพ่อเงินองค์นี้ นั่งรถสองแถวนะครับนั่งรถสองแถวหัวเขียวจากอำเภอทับค้อไปลงที่หน้าสถานีรถไฟอำเภอตะพานหิน ตอนนั้นค่าโดยสารก็ สองสาม บาท นะครับแล้วผมก็เดินข้าม ทางรถไฟไป นะครับก็จะมีแผงพระเนี่ยเยอะแยะนะฮะมีพระตู้พระอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมก็เลยนำพระหลวงพ่อเงินที่ขอมาจากปู่ให้ผู้ที่มีความชำนาญเขาดู เขาก็ดูแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ก็บอกว่าไอ้หนู แค่วรรณะพระก็ไม่รอดแล้ว คือวรรณะพระเนี่ยไม่ใช่เหลืองอมเขียวถ้าไม่ใช่เหลืองอมเขียวเราก็ไม่ต้องไปพิจารณาจุดใดๆขององค์พระแล้ว ผมก็ไม่ได้ ตอบโต้อะไรนะครับผมก็นำพระ กลับมานะครับช่วงระหว่างนั่งรถกลับ ผมก็มาคิดนะฮะทุกท่านว่า เฮ้ย คือพระหลวงพ่อเงินองค์เนี้ยอยู่กับปู่มา ห้าสิบกว่าปี ระยะเวลาห้าสิบกว่าปี พระเนี่ยควรที่จะทรงคุณค่าแหละ ไม่ใช่ระยะเวลาน้อยๆนะครับ ห้าสิบกว่าปีนะฮะ กับคำว่าแค่ไม่ใช่วรรณะเหลืองอมเขียวแค่ไม่กี่วินาที ทำให้พระองค์นี้หมดคุณค่าไปในทันทีเลย ห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับอันนี้คือเรามองตามหลัก วงการนะครับของสังคมพระเครื่อง คือณตอนนั้นนะผมผมคิดอย่างนี้จริงๆทุกท่านว่าพระห้าสิบกว่าปีทำไมไม่มีคุณค่ากับคำแค่ว่าไม่ใช่วรรณะเหลืองอมเขียว แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมผมหมดข้อข้องใจในในตรงจุดนั้นแล้วทุกท่านเพราะว่าผมเดินออกนอกกรอบแล้ว นะครับ เดินออกนอกกรอบจากกฎกติกานะฮะของวงการที่เขากำหนดไว้ให้ พอเดินออกมานอกกรอบนะครับทำให้เรารู้ว่ายังมีสิ่งอะไรต่างๆนะครับความรู้อะไรต่างๆที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับการศึกษาพระเครื่องวัตถุมงคลเยอะแยะมากมาย องค์ความรู้อะไรต่างๆนะครับองค์ความรู้ใหม่ๆเราสามารถนำมาเป็นองค์ประกอบในการศึกษาในการพิจารณาพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินได้ ผมก็เลยหมดข้อข้องใจตรงนี้ไปแล้ว นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า พระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินจะถึงยุคหรือไม่ถึงยุค หัวใจสำคัญเลยก็คือในเรื่องของธรรมชาติความเก่า นะครับ ถ้าเรามีความชำนาญนะครับอ่านค่าธรรมชาติความเก่าได้แล้วเนี่ย ต่อให้พระจะวรรณะสีสันอะไร ถ้าเนื้อพระเก่าถึงยุคพระองค์นั้นก็เป็นพระแท้ ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นวรรณะอะไรสีสันอะไร นะครับ ผมมองว่าการศึกษาพระหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน สิ่งไหนปลอมได้กับสิ่งไหนปลอมไม่ได้ พิมพ์ทรงตำหนิพิมพ์ปลอมได้ นำพระไปถอดพิมพ์ก็ ออกมาเหมือนกับตัวแม่แล้วทุกท่าน ยิ่งวรรณะพระนี่ปลอมอย่างง่าย นะครับณปัจจุบันนี้นำองค์พระนะครับไปแช่ในซัลฟูริกกรีนโกที่เป็นน้ำยาเคมี แค่ไม่กี่วินาทีวรรณะพระก็กลายเป็นเหลืองอมเขียวแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ปลอมได้ แต่สิ่งที่ปลอมไม่ได้นะครับก็คือในเรื่องของกาลเวลา ในเรื่องของธรรมชาติความเก่า เราไม่สามารถเอาชนะกาลเวลาได้เราไม่สามารถโกงกาลเวลาได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ปลอมกันไม่ได้ทุกท่าน เพราะฉะนั้น หัวใจสำคัญในการพิจารณาพระเครื่องวัตถุมงคลยุคเก่ายุคโบราณนะครับไม่ใช่แค่หลวงพ่อเงินอย่างเดียวเกจิคณาจารย์ท่านอื่นๆก็เหมือนกันนะที่เป็นเกจิคณาจารย์ยุคเก่ายุคโบราณ ในเรื่องของธรรมชาติความเก่าคือหัวใจสำคัญนะครับถ้าเก่าถึงยุคเนื้อถึงยุค ไม่ว่าจะวรรณะอะไรสีสันอะไรนั่นก็คือพระแท้ นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกท่านคลิปที่นำมาร่วมพูดคุยกันนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับหรือท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรกถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ